อะไรไปด้วยนะคะ พอเราพูดหรือ แสดง acting อ่ะ acting เข้าไปด้วย ประมาณสัก 2 ถึง 3 คลิปต่อวัน บางวันลงแค่คลิปเดียว ค่ะ แต่เราเป็นพนักงาน ใช่ต้อง15วิขึ้นไป น้องประจักษ์ยังไม่ challenge ยังไม่เคย challenge กับ challenge คลิปตัวเองนี่แหละเองค่ะ แล้วเวลาเขา challenge มาน้องประจักษ์ทำให้ครบเลยค่ะ เพราะแต่ละข้อก็ไม่ใช่ยากอะไรเลย อย่างไลฟ์สดเนี่ย เธอก็นั่งไลฟ์อยู่บนรถแบบนี้ค่ะ ก็เป็นคลิปที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ ก็ระบบก็คงจะดันเร็วขึ้น เดี๋ยวลองทำนะคะ ลองทำดู เอาอะไรที่แปลกๆเขาไม่เคยเห็นอะพอเราคอมเมนต์ไปแบบนี้เดี๋ยวเขาก็คิดได้เอง คิดได้เอง ว่าเออเนี่ยเรื่อยเลยค่ะ15 1.1เดี๋ยว15 15ค่ะเฉยๆมันก็ดูกระไรอยู่ใช่ไหมเออ ก็15บ้าง12บ้างเหมือนกับจะชี้แนะแนวทางในการทำเรียวที่ดีใช่ไหมคะ ครูก็เลย เดียวเสร็จแล้วครูก็ลง15วินาทีขึ้นไปค่ะทำไมครูถึง ลง ประมาณสัก 2 ถึง 3 คลิปต่อวัน บางวันลงแค่คลิปเดียว ค่ะ แต่เราเป็นพนักงานเลยนะ จริงๆ บางคนลงเนี่ย วันละเป็นแบบเยอะมากเลยนะคะ ครูเจอนะคะ อ๋อ ก็เนี่ยทำแบบ ใช่ต้อง15วิขึ้นไป น้องประจักษ์ยังไม่ challenge ยังไม่เคย challenge กับ challenge คลิปตัวเองนี่แหละ แบบนี้ค่ะ ก็เป็นคลิปที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ ก็ระบบก็คงจะดันเร็วขึ้น เดี๋ยวลองทำนะคะ ลองทำดู เอาอะไรที่แปลกๆเขาไม่เคยเห็นอะครูได้ทำคลิปเรียวเนี่ย ยาว 15 วินาทีนะคะ แล้วก็ใช้เสียงเพลงจำเด็กออกหมดทุกคนค่ะนะคะ ต้องสังเกต สวัสดีค่ะน้องแดง ทีนี้ก็อะไรนะอ๋อ remix น้องประจักษ์ต้อง remix กับคลิปตัวเองนั่นแหละคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพจนีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้มาเล่ามา challenge นะคะ ก็ ดูพฤติกรรมตัวเองค่ะ ดูพฤติกรรมตัวเอง เอ๊ะมันเขียวเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เกิดจากการสังเกต คนเป็นครูต้อง ไปมีส่วนร่วมนะคะ ตอนนี้ของครูก็ได้มาเป็น2ช่องเขียวแล้วนะคะ2ช่องเขียว ไปรดน้ำต้นไม้ ถ้ามีโอกาสนะ ครูไประนองจะแวะไปเยี่ยมเยียนนะคะ น้องแดง ตอนนี้ถึงไหนอะไรไปด้วยนะคะ พอเราพูดหรือ แสดง acting อ่ะ acting เข้าไปด้วย จะว่าถึงเรื่อง ว่าตัวเราอะนะเราซื่อสัตย์กับเพื่อนซื่อสัตย์กับตัวเองเวลาเราคอมเมนต์น่ะอึกเงื้องักไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ เริ่มลงเรียว15วินาทีสาวบอกว่าคิดถึงคุณครูมาก ครูก็คิดถึงจำได้ค่ะจำได้ เดี๋ยวถ้าครูมีโอกาสไป ภูเก็ตนะ <laughs> มี 3-4 คน เดี๋ยวจะไปรดน้ำต้นไม้นะคะอากาศร้อนมากเลยเนี่ยนั่งข้างในครัวเนี่ยลมพัดเป่าแล้วเนี่ย ดันไปให้คนที่ดูคลิปไม่เป็นใช่ดันไปให้ดูคนที่ดูคลิปไม่เป็นค่ะ คนที่ดูคลิปไม่เป็นเขาก็ พอเราเห็นเรา เวลาเราจะรีมิกกับเพื่อนๆเราอย่านั่งดูเขาเฉยๆเราก็ต้องมี acting นะคะ acting ของตัวเราแบบท่าทางอะไรแบบนี้ค่ะ ครูเคยรีมิกกับเพื่อนอีกค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ก็พยายามลงเรียวให้ยาว15วิของเรา ถ้าเราใช้เสียงของเราเนี่ย ยอดวิวเนี่ยจะขึ้นดีกว่าเลยนะคะผลประกอบการ <laughs> น้องประจักษ์วันนี้ ก็ เหนื่อยมากวันนี้ร้อนด้วยหลับแล้วก็เพิ่งตื่นพอตื่นขึ้นมาได้ challenge 6ข้อเลยค่ะน้องประจักษ์นะคะครูได้ challenge ก่อนนะคะ challenge มากี่ข้อครูก็ challenge ครบนะคะ challenge ครบว่ามี challenge ไม่ว่าจะกี่ข้อก็ตามนะคะครูจะ challenge ครบหมดทุกข้อบางครั้ง ยกเว้นข้อครูทำแบบไม่รู้อะไรเลยค่ะแต่ครูเนี่ยได้กัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะ เวลาเราไลฟ์สดเนี่ยสวัสดีอึกเงื้องักไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็ เริ่มลงเรียว15วินาทีสาวบอกว่าคิดถึงคุณครูมากครูก็คิดถึงจำได้ค่ะจำได้ เดี๋ยวถ้าครูมีโอกาสไป ภูเก็ตนะอยู่คนเดียว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องรีมิกนะน้องประจักษ์นะเปิดไว้เดี๋ยว10บ้างอะไรประมาณเนี้ยนะ10ขึ้นไป สลับขึ้นไปแต่ให้15เยอะหน่อย15จุดเหมือนที่ครูเล่าให้ฟัง พอประมาณ2สัปดาห์ครูก็ได้รับเชิญให้ตั้งค่าเรียวค่ะได้ตั้งค่าเรียวเมื่อกี้จะบอกอะไรอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ ครู สลับกันไปกับเสียงพูดค่ะ นะคะ ใช้เสียงเพลงสลับไปกับเสียงพากย์ของตัวเองนะคะแล้วก็ สมมุติแบ่งปันแบ่งความรู้เพราะครูคือผู้ให้ความรู้ทุกคน บางคนมานี่ครูกำลังวกวนจะเป็นสีเทาเตือนเลยค่ะว่าคุณยังทำงานไม่เสร็จนะคะคุณยังทำงานไม่เสร็จ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ ใช่ไหมแล้วก็พูดแล้วก็เห็นวิวอะไรแล้วน้องประจักษ์ก็พูดไปอย่างเงี้ยเหมือนครูบอก วันนี้ร้อนตับแลบเลยแบบเนี้ยครูก็ไป challenge กับนะคะคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ ไม่โกหก อันเนี้ยไม่โกหกไม่โกหกตัวเอง ไม่ใช่ไปดูคลิปเพื่อนยังไม่ทันจะรู้เลยว่าเป็นขึ้น บนนะคะ ก็เพราะว่าตัวเองเนี่ยทำตัวเอง อ่ะคลิปเพื่อนก็เต้นทำอะไรไป ไอเราที่เป็นคนรีมิกอ่ะก็นั่งดูเฉยแบบเนี้ย นั่งดูเฉยไม่ได้แสดงของเรา ถ้าเราใช้เสียงของเราเนี่ย ยอดวิวเนี่ยจะขึ้นดีกว่าเลยนะคะผลประกอบการ <laughs> น้องประจักษ์วันนี้นี่ก็เป็นหนึ่งข้อก็เลยทำหน้าที่ของเราให้เสร็จก็เลยมาไลฟ์สด นะคะก็เล่าคุยกับน้องประจักษ์กันอยู่สองคนเนี่ยค่ะ อยู่กันสองคนนะคะว่าทำยังไงเวลาเพื่อไลฟ์สดก็ต้องเข้าไปดูด้วยนะคะเข้าไปดูเราต้อง ทำให้ครบทุกอย่างเข้าไปดูเพื่อนไปคอมเมนต์ว่ามี challenge ไม่ว่าจะกี่ข้อก็ตามนะคะครูจะ challenge ครบหมดทุกข้อบางครั้ง ยกเว้นข้อวันนี้มาไลฟ์ตาม challenge นะคะเดี๋ยวครูจะลงแล้วนะคะเดี๋ยวน้องประจักษ์จะได้ไป ลงคลิปต่อนะคะไปลงคลิปต่อเดี๋ยวครูก็ไปรดน้ำต้นไม้ นะคะขอบนะ ขอบคุณค่ะที่รับชม ครูคลิปของครูจนจบครูก็ ไม่ได้อะไรมากพอเราแบ่งปันแบ่งความรู้เพราะครูคือผู้ให้ความรู้ทุกคน บางคนมานี่ครูกำลังวกวนอีกนะคะหาเพลงไม่เป็นว่าจะเอามาใส่ยังไงนะคะก็เลยใช้เสียงผ้าของตัวเองสดๆนี่แหละค่ะ ใช้เสียงผ้าของตัวเองสดๆเนี่ย นะคะ ก็ไป challenge กับคลิปตัวเองครู challenge แค่คลิปเดียวนะคะ แล้วเขาไม่ให้ challenge เยอะนะก็ ห่างๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราขี้เกียจ <laughs> หมุนได้รอบตัวเลยค่ะเธอสต็อกไว้เลยนะหมุนไปทางนี้แล้วก็พูดอะไรไปเรื่อยใช้เสียงสต็อกไว้ในนั้นเยอะๆเลยเธอหมุนซ้ายเธอก็ได้คลิปแล้วเธอยกเครนครั้งหนึ่งเธอก็ได้คลิปแล้วเยอะแยะไปหมดเลยแล้วเธอก็พากแบบ ฟัง <laughs> เปิดโทรศัพท์ โอเคเดี๋ยว ไปดูคลิปวินาทีขึ้นไปค่ะนะ 15.1 15.2 แบบเนี้ย นะคะ ทีนี้บางคนเอ๊ะทำไมเขาลงคลิปเป็นร้อยๆเนี่ยน่าจะผ่านนะถ้าเหมือนที่ครูบอกนะ น่าจะผ่าน ไม่นานหรอกนะคะ หมุนได้รอบตัวเลยค่ะเธอสต็อกไว้เลยนะหมุนไปทางนี้แล้วก็พูดอะไรไปเรื่อยใช้เสียงตั้งแต่ครูเริ่ม ทำ stream มาแล้วใช่ไหมจำได้ไหมตอนนั้นที่ เราทำ stream แล้วครูก็ติดเหลืองอ่ะ ตอนนั้นที่ติดเหลืองเพราะไหนแล้วคะน้องแดงอยู่ชั้นป.ไหนแล้ว ไม่จำเป็นต้องไลฟ์สดก็ได้นะคะเขาบอก มา challenge ไลฟ์สดค่ะ วันนี้ตื่นมาได้6ข้อเลย นี่ก็มาเล่าเรื่องรีมิกกับน้องประจักษ์ค่ะนะคะ เล่าการรีมิกนะคะ เราก็ เพราะฉะนั้นครูก็ ฟังมาเรื่อยๆค่ะฟังจากคนอื่นมาเรื่อยๆก็ได้ความรู้มานะคะปึ๊บปึ๊บเธอก็ไม่ต้องลงมากหรอกลงมากเอาสัก3คลิป2คลิปพอสลับกับอะไรคะสลับกับคลิปยาวใช่ไหมคะคลิปยาวครูก็ลงดีกว่าครูเพราะว่าคอนเทนต์ของเธอเนี่ยเยอะมาก เธอเดินทางไปนู่นไปนี่แต่ครูเนี่ยอยู่แต่บ้าน